สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MEU Skyblock นั่นเองนะครับ ซึ่งผมกับคุณตูก็ได้พัฒนาไปไกลๆนะฮะ เรียกได้ว่า
คุณโยครับ
ครับผม
คุณโย
ครับผม
ผมได้เจอ diamond แล้ว
โอเคฮะโอ้จริงเหรอ
จริงเนี่ย
โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ผมก็ได้พัฒนาไปนะฮะ ขนาดนี้เลยนะครับ ก็เล่นมาไกลอยู่เหมือนกัน ทั้งทำประตูนรก ความจริงก็อัดไปแล้ว อัดคลิปไปแล้ว คลิปทำประตูนรกอะแต่ มันไร้สาระเกินไปอะ ใช่ไหมคุณตูน
ใช่ครับ
คลิปนั้นมันไร้สาระมากจริงๆครับ ไม่ได้โกหกนะฮะ ตอนแรกอัดไปแล้ว แต่ก็เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ลบไปนี่หว่าเฮ้ย อย่างนี้เมมเต็มแน่เลย เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลบ นะฮะ ไม่น่าจะเต็มอะโอเค
คุณโยมาดูเราสิ
เดี๋ยวเรา โอเคกำลังไป นะฮะเราก็ได้นี่ทำเป็นห้องใหญ่ๆแล้วใครขุดวะเนี่ย
อุดไหมวะ
ทำเป็นห้องใหญ่ๆนะครับ เอาไว้เพื่ออะไรดี ก็เพื่อเก็บของกล่องสมบัติอะไรประมาณนี้
นั่นน่ะ
diamond เดี๋ยว ขุดไอ้กำแพงตรงนี้ออกก่อน อุ้ยอย่าเดินนะเดินในตัวผมมี cobblestone เยอะมาก ถ้าตกลงมานิด ร้องไห้ แล้วก็ไปเลี้ยงหมามาคลิปที่แล้วหมายถึง ลบ <laughs> ยังไม่ได้ลบเลย ยังอยู่ในเมมอยู่เลยเดี๋ยวเมมจะเต็มแล้วนะ เดี๋ยวขอเฉยๆขุดขยายให้มันใหญ่ๆ
คุณยกขุดไหมเนี่ย
ไอ้น้ำโง่โอ้ยน้ำจากข้างบน
โอ้โห รอกูจะตายอีกแล้ว
ไม่รู้ใครทำเหมือนกันนะครับคุณรู้ว่าใครทำ
จะไปรู้ไหมเรามีน้ำไส้
เนาะ ฮะ
มีน้ำไส้ต้องไปอุดให้หมด นี่อุด นี่
เฮ้ยอย่าอุดน้ำนะ
ไม่ได้อุดน้ำอุดใต้รางให้มันตื้นๆ นี่
มับมับมับ มับมับ โอเคครับ
คุณโยขุดได้ตามสบายใจเทิม เพราะผมตื้นแค่บล็อกเดียว
เดี๋ยวกำลัง
ดีหน้าที่ของผมไม่หาย ถ้าเกิดคุณโยตกไปของคุณโยหายเกลี้ยงเลยครับแม่
โอ้โหก็ดู cobblestone ในตัวผมสิครับ
แล้วมอแล้วใครมาขุดเนี่ย
เยอะมากเลยครับคุณตูน เราต้องทำ pickaxe เหล็กก่อนแล้วก็ขุดเลย ถ้ามี pickaxe เหล็กนะ
อู้เกือบตายนะ
เกือบไงงั้นตายไปเถอะ
อีกแล้ว
เอ้ยแต่อันนี้ห้ามแกล้งผมเด็ดขาดนะ
ไม่ต้อง
ผมนะห้ามแกล้งเลยนะ
เฮ้
cobblestone เป็นร้อยนะ
ย
อะไรกัน
ไปหมดเลยกู
อะไรไปบ้าง
เหล็กเลิกไปหมด
อ่ะเลขขีนั้นเท่าไหร่
สี่อัน
โอ้ยสี่อันจังแม่ง เดี๋ยวนะ
โอ้โหเพชรหนึ่งอัน
เพชร
เออ ก็มึงนั่นเนี่ย เหี้ยตีมาตายเลย
โอ้ยได้ตั้งใจ โอ
ไปเอาของก่อน
ไปเอาไม่ได้แล้วตัดใจเถอะโอ้โหคุณตูนขอโทษครับขอโทษได้ไหม
เอาไม่ได้ เอามาให้กูเลย
มาไม่ได้แล้วทำไงดี ช่างแม่งดิ
ไปหมดเลยไปหมดเลย
ช่างหัว
ไปเลย
ก็ช่างหัวคุณเลยครับ ทำ
โอ้โหกูขุดหมดแล้วแล้วมึงจะขุดมาทำไมอีกแล้วเนี่ย
โอเค เหลือบล็อก diamond บล็อกเดียว
ทอดอีกโอ้โห
เฮ้ยพัดยัน
ไอ้21อัน
โอ้โห อันนี้ก็เป็นห้องนอนคุณตูนด้วยนะคะแล้วก็เป็นห้องเก็บของด้วยนั่นเองนะครับ
เฮ้ยไม่ได้เด็กข้าวของ
เป็นคนเก็บของนะคะคุณตูน เฝ้าเป็นได้แค่ยามเฝ้าของกระจอกกระจอกคนหนึ่งโอ้โห
โยบล็อกนี้เอาออกสิ
เจอของดี โอเคโอเคเดี๋ยวเอาขอโทษ เดี๋ยวขอไปช่วยกันย้ายของก่อนครับคุณตูน
ครับ
ขึ้นมา ขุดกล่องเดี๋ยวผมจะขุดกล่องเดี๋ยวคุณเอาของในกล่องพวกนี้ใส่ตัวคุณให้หมดยกเว้นกล่อง
ยังผมไม่ได้ไปเลยผมยังไม่ได้ไป
รู้แล้วแต่ยกเว้นกล่องเนี้ยกล่องที่ผมเปิดอยู่ห้ามเอาไป
ผมยังไม่ได้ไปเลย
ที่เหลือเอาของไปให้ได้หมดเลยนะครับ
ครับผมยังไม่ได้ไปเลยเค้กคือผมไม่ได้ไป
เฮ้ยหมายถึงนี่ cobblestone อะไรนี่
แต่เค้กผมไม่ได้ไปนี่
โอ้โห cobblestone นั่งเยอะ ไม่รู้เรื่องเลยไงนี่บอกว่าให้เอาของในนี้ไปให้หมดนี่
คุณจะโอ้นึกออกแล้ว
จะย้ายลงไปอยู่ข้างล่าง
ไงวะ
คนอะไรคนโง่คนโง่ ตูนคุณตูนใช่คนอยู่นี่ฮะ ถามว่าคุณใช่คนไหม เนี่ยทำไม เฮ้ยมึงใช่คนมั้ยเนี่ย
ใช่เว้ย
อ๋อใช่เลย เอาไม่มาเอาของไปอีกอะ
ทำไมไปเอานี่เนี่ย จะเอาไหมเนี่ยอันเนี้ยจะเอาไหม
เอาอะไร
ฮะ ไม่ต้องไปดูหันหน้ามา หันหน้าในเกมมาจะเอาไหมฮะอันเนี้ยจะเอาไหมตัวประกัน
อันนั้นอีก
ฮะ ฮะเอาไหม
อ๋อมรกตเลย
ฮะ
ไม่ต้องเอาโยนทิ้งไปเลย
โอเคได้
เฮ้ยเราเล่นเผื่อภาคไหนมาซื้อของจาก NPC ได้จะได้เอาไป เดี๋ยวตูนเอาไม้ไปนะคุณตูนครับคุณเอาไม้ไปนะครับ
นี่บล็อกขีดไปก่อนเลยคนแรก
โอเคเดี๋ยวผมเอาขวานมาขุดก่อน เราก็จะย้ายของไปข้างล่าง เอาไม่ได้เปิดเสียงเดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อน อ่ะมานี่ ของกล่องอย่าล่วงกล่องอย่าล่วง ไปต่อหน้าต่อตามาเดี๋ยวผมขุดกล่องเองคุณลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่างเลย
โอ้โห
ของในกล่องโง่ๆนี่อย่าไป
มา
มันรวมแล้วเราแยกทีเดียวแบบของเต็มกระจาย มาเอาไว้เอาวางไว้เดี๋ยวผมแปะป้ายตรงไหนคุณก็เอาไม้วางตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมอันนี้เริ่มก่อนจาก เราจะทำตรงนี้เป็นแบบนี้เป็นเสานี้เพื่อไม่ให้มัน ดูน่าเกลียด
พวกขอบผมเต็มอะ
โอเคเอาอันนี้อะ วางไปเลย
อันนี้อะไรอะ
ไม้ใส่ไม้เข้าไป วางไม้เข้าไปให้หมด ป้ายผมหายไปอีกอันนึงครับคุณตูน อยู่ที่คุณไหมป้ายอ่ะ
อยู่ครับ
วางย่อตัวแล้วกดวาง อย่าบอกทำไม่เป็นอีกอ่ะ
เจ๊ผมเอาไม้ใส่
ใส่ไป เดี๋ยวผมขอไป ฆ่าไม่ใช่ขี้ ฆ่า เอ้ยไม่ต้องฆ่าดีกว่าหนังพอไหม อย่าบอกเอาย้ายของนี้นี่ไปแล้วอ่ะ
ไหน
เนี่ย
หมดเรียบร้อย
จะเอาไปทำไมบอกว่าไม่ต้องเอาไป
เสียดายของ
ได้ ไหนก็เนี่ยย้ายแม่งไปเลย
จริงเรามาย้ายนี่มาย้ายนี่
ก็ช่วยๆกันย้ายไปแล้วกันมารีบมาเอาของช่วยๆกัน
ย้ายมานี่เลย
หนังวัวอยู่ที่คุณไหมครับคุณตูนหนังวัว
โอ้ไปหมดแล้ว
เฮ้ยเตียงวางไว้บนนี้ผมจะนอนบนนี้คุณก็นอนชั้นล่างเป็นยามเฝ้าของไป หรือจะไม่นอนชั้นล่าง นอนด้วยกันข้างบนนี่แหละนอนให้ยุงกัด
ไม่เอาเสียดายครับ
เอาป้ายรูปมาเอารูปภาพอะมาแปะข้างในนี้ป้ายรูปอะ นี่ โอเคดีมากครับคุณตูนโอ้โหคุณตูนฉลาดมากเลยอะเนี่ยโอ้โหคุณตูนฉลาดมาก โอ้เยี่ยม เอาไข่ไปไหนเอา
พวกไข่ไก่ไหม
ไข่เอาไปใส่คุณตูนให้หมดให้ครับแล้วก็อย่าไปเล่นทะลึ่งตกลงไปอีกล่ะ
ตกหวีตาย
ตกเหว
โอ้โห โคตรอลังจันเลย
อลังการ
นั่นไง
เดี๋ยวผมจะคุณมี pickaxe เหล็กไหมครับคุณตูน เฮ้ย
แต่ว่า
โอ้ใจเย็น ผมถามว่าคุณมี pickaxe เหล็กไหมฮะ ถ้ามีก็จะได้นั้นถ้ามีจะได้ครับ
pickaxe เหล็กเหรอ
มี stick เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นไงวะ
ต้องหา stick ก็ pickaxe เหล็กก็เป็นไอ้ที่ขุดเหล็กไง
ไม่รู้จัก
ช่างแม่งเหอะช่างเหอะ
กล่องกูไปแล้ว
ครับรูปภาพได้ตั้ง4 อัน เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับคุณตูน
กล่องเพชรไปมาแล้ว
กล่องเพชรอะไร กล่องเพชรอะไร
ข้างล่างมรกตไปหมดแล้ว
โอ้โหแม่งเอาเค้กไว้คนเดียวเลยเอามาให้ผมสักก้อนหนึ่งดิ
ไม่ต้องเฮ้ยอย่าขุดอย่าขุด
ไม่ รู้แล้วไม่ขึ้นไปนอนข้างบนด้วยกันนี่
ชื่อ
ได้
น้องล่างนี่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่กล่องนี้ไม่ใช่กล่องเล็กว่า ไม่นอนมันเป็นห้องเก็บของไง เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราเอาป้ายแปะซ้อนป้ายจะเกิดอะไรขึ้นวะ ได้อีก โอเคเดี๋ยวในกล่องนี้เอา cobblestone วางเดี๋ยวผมวางเอง ถ้ามี cobblestone ก็เอามาวางในกล่อง cobblestone ด้วย เดี๋ยวตายอีกก็แย่เลยเราเล่นอย่างนี้เราก็ต้องเก็บของฮะการเล่นแบบพวกเกาะเล็กๆอย่างนี้เราต้องเก็บของแม่นยำกับของในตัวเรานะฮะถ้าไม่แม่นยำนี่ก็ เรียกได้ว่าเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ เฮ้ยถามว่าใช่ไหม
เฮ้ยใช่เฮ้ย
เออใจเย็นนะครับ ดูจัง โอเคห้ามเปล่า
ฮะ
เอาแล้วไอ้ไม้64อันนั้นน่ะ
อยู่ที่กล่องนั่นไง
อยู่หรือแล้วทำอะไรคุณเนี่ย
บาท
อะไรจะทำห้องนั้นเป็นห้องส่วนตัวเลย
ใช่
แล้วห้องเก็บของแค่นี้ แล้วจะเก็บยังไงอะ
ก็เนี่ยวางมันจะแถบ
มันไม่พอ ไอเทมมีเป็นร้อย โอ้โห
ไอ้กูมารขึ้นเลย
เรื่องมาก เอาลง
ใครวะ
ใครบีบแต่
ใครวะ
อ๋อไม่มีคงจะบีบบ้านอื่นแหละ
โอ้ยงามใจ
<laughs>
หาพี่แป๊ไม่รู้บ้านไหน
หรือออกให้หมด
เออลืมไปหมดเลยลืมไปลืมไป
เดี๋ยวคุณค่อยทำห้องตูข้างบนก็ได้
คุณไปหน่อยดิครับ
เดี๋ยวค่อยทำห้องตูข้างบน
อ้าว
ย้ายเตียงไปเลยเอาไปเลยเอาไปจากห้องนี้เลยนะ โหดร้าย โอ้โหใจเย็นใจเย็น
หนูเป็นคนสร้างนี่
พี่ก็ช่วยไม่ใช่หรือไงอะฮะ
วิ่งมาทำไมล่ะ
มาช่วยไง
ต่อย้อนนี่มาเลยไปมาถูกกลับบ้านแล้ว
ไปให้หมด เดี๋ยวค่อยทำข้างล่างก็ได้เดี๋ยวเราก็ขยายเกาะอยู่แล้วอ่ะ อ้าวโหไม่พอใจก็ไม่บอกกันเนี่ย
เค้กเค้กเค้ก งำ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 
หัวใจยังไม่ลดเลย หมายถึงหลอดเลือดยังไม่ลดเลย โอเค เมื่อเจอมือ โอ้โหไม้ทำไมเหลือแค่เนี้ย
เหลือเท่านี้ก็โยค่าย
ไม่รู้ใครฆ่า
หน้าด้าน
ไหนบอกไม้60อันอยู่ข้างบนอ๋อพี่ครับไปหมดแล้วนี่ว่ะ เหลือไม้นิดเดียว แล้ว sapling อะ
แบบ
ต้นอ่อนของต้นไม้อยู่ไหน
อยู่ล่างหมดเลย ไม่ใช่ไม่มีอยู่ที่หนูคนเดียว
เดี๋ยวเราขุดต้นไม้ก่อนเดี๋ยวเราขอขุดต้นไม้ก่อน
เนี่ย
ขอขุดต้นไม้ก่อนนะจ๊ะ
คุณเยอะพอดี คุณจะขยายก็ใหญ่ไหม
นี่เดี๋ยวบอกวิธีขยายใช้แบบ พี่อย่าเอ่ยชื่อนะ เดี๋ยวมีวิธีขยายเหมือนกัน เอาแบบพี่แท็กเกอร์ นะครับคุณแท็กเกอร์เกมเมอร์ไม่ใช่แท็กเกอร์เกมแท็กเกอร์ไหมครับ นะครับขอเอาชื่อมาเอ่ยหน่อยนะฮะขออภัยนะครับเราใช้หลักการวิธีเดียวกันนะฮะ ก็คือแบบหย่อนตัวลงไปอ่ะ แล้วในกล่องนี้ก็มีของเยอะแยะก็เก็บไว้อย่างเงี้ยเนาะ ในกล่องเนี้ยไม่ต้องย้าย
โอ้อลังการมาก
อลังการ เอาไฟแช็กมาเผาดิบล็อกไฟแช็กเอาไฟแช็กตาย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดีมากเผาต้นไม้นี่เลย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผา
ได้ มา
จะขุด sapling จะให้ sapling มันร่วง
เฮ้ เผาเลย
อย่าเผานะได้ sapling มาหนึ่งต้นแล้ว เผาแม่งไปเลย หนึ่งต้นก็พอแล้ว โอเคนะครับส่วนป้าพวกนี้เราก็ขออนุญาตรื้อออกนะครับ ขออนุญาตคนที่สร้างอะฮะรื้อออก
เกะกะนะ
โอ้โหโหดร้ายปะเนี่ยไปปะเนี่ย ขออภัยนะครับแต่เราต้องขอรื้อออกไปก่อนนะฮะ โอเคไล่ป้ายมาฟรีๆกับหินโง่ๆฟรีๆนะครับ โอเคแล้วก็ เหมือนจะตกใจ แต่ไม่ตกใจหรอก โอเค เอาไอ้กล่องนี้ออกไปก่อน เฮ้ยอย่าล่วงโอ้ย โอ้เสีย
ไม่มีอะไรมากนะวันนี้เราก็
<laughs>
จะมา
เสียฟอร์ม
ก็เขาข้างๆบ้านเขาก็มีงานอะไรไม่รู้ฮะเราก็ไร้สาระไปเรื่อยๆนี่เราก็จะมาเล่นเกม
ไอ้รัฐบาลอะไรมันจะเปิดเพลงนี้ทำไมวะเนี่ย จะประกาศก็ประกาศเถอะ <laughs> ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะได้ยินกันหรือเปล่านะฮะใช่ไหมครับคุณปืน
ผมก็อยู่จังหวัดชัยนาทนะฮะ แม่งเปิดทั้งปีเลยฮะรำคาญมากเลย
อ้ายเกือบล่วงอ้ายวิ่งตายไปยีด้วยแต๋วแตก เปล่าไม่มีอะไรครับผมใช้ทั้งแท่ง แมน
แต่ท่านดุน
ใช้ทั้งดุน ไม่ใช่ทั้งแท่งละหญิงของใช้ทั้งดุน
เฮ้ยหินบ้านช้าจังวะตายแม่งกว่าตีบ้านเร็ว
เอาเฮ้ยแล้วใครขยายเกาะอย่างนี้เนี่ย
หนู
ไม่ได้ขยายอย่างนั้นนี่ควายเลย โอเคได้ขยายงั้นก็ได้ คือขยายงั้นอ่ะมันจะพื้นที่มันจะไม่พอไงคือเราจะไปติดเกาะอื่นไงเข้าใจปะ
เท่
เออเท่เนาะ นี่อะขยายงี้ก็ขยายงี้วะมาใช้ละหลักพี่แท็กเกอร์เกม <laughs> โอ้ย อย่างนี้ แต่ดินเราต้องเยอะพอว่ะ แต่ผมเกรงว่าดินเราจะไม่พอนะครับ ใช้หินไปเลยตูน คุณตูนครับ
หืม
ใช้หินเลยครับ
ก็เนี่ยฉันเห็นอยู่เนี่ย
ขอโทษครับ
หักคาไส้
ฮะ
เปล่า
ทำไมกล่องมันเปิดเองอย่างนี้วะเนี่ย บักอีกแล้ว
โลกตัวกระจงกระลองที่นอน
โอ้โหใหญ่ยักษ์อลังการงานสร้าง เหมือนแบบเราอยู่บนสวรรค์นะเนาะ
ใช่ เอ้ยไอ้บนมนุษย์ ไอ้พวกนี้ทำบาปไปเยอะ กินเหล้ากันดินนะ นี่นรกนรกอยู่นู่นนรกอยู่นู่น
ในนรก
ผู้พิพากษาอยู่นู่น ยมทูตอยู่นู่นผู้พิพากษา
ก็ทำความดีกันไว้แล้วกันฮะ จะได้ขึ้นมาบนนี้มั่งแต่ผมว่าอย่าทำความดีเลยว่าอยู่ในนรก
ใช่
<laughs> อยู่ในนรกดีกว่าอยู่บนนี้
ไม่อะ
ก็ดูบนนี้ดิ ดูที่มีแต่อะไรไม่รู้เนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้เดินไปเดินมา โอเคเดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อนใครเอามาวางไว้เนี่ยเกะกะ คุณใช่ไหมครับคุณตูน
เอาเป็นดินเลยไงพี่
เป็นดินด้วยเป็นผสมหินด้วยเพราะดินเราไม่พอ
ผมก็อยู่ตำบลบางขุดนะฮะใกล้ๆกันนะหลวงพ่อกลวยอะไรนะ ดังดังหลวงพ่อกลวยดังอะ
เปล่าไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเกือบร่วง
อะไรแล้ว
เตียงนอนอยู่ที่ผมด้วยผมกลัวร่วงอ่ะ
ไอ้เตี๋ยวแตก
<laughs> แต๋วไอ้แต๋วแตก ทำไมคุณว่าผมอย่างนั้นล่ะครับคุณตูนครับผม ในนี้มีแอปเปิลเยอะแยะไปหมดเลย
อย่างไงเห็นไหม โรยโรยอย่างเงี้ย
<laughs> แต๋วแตก
อย่างเงี้ย
เฮ้ย ในนี้แม่งมีแอปเปิลเยอะว่ะ
อย่างงี้แหละ
ฮะ
เปล่าไอ้ดอก
เดี๋ยวเราก็จะทำการขยายนะคะ นะฮะ พี่เอกก็ไม่มีอะไร
เนี่ยพี่โยโย่เอ่ยอ่ะอ้าว
เดี๋ยวโอเคนะก่อนเราก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ซะที่เมื่อไหร่ล่ะ
ควรอลังจันเลย
บอกว่าอลังการ
มันต้อง
ขี้เกียจพูดแล้ว
ยี่หานี่
นี่ฮอน
ฉีกไงท้องไงท้อง
โอเคเดี๋ยวเราอันนี้นะฮะจะทำแบบให้มันยิ่งใหญ่ใช่ไหมแบบหมายถึงแบบสะพานอ่ะเราจะทำให้มันดีขึ้นนะครับแบบว่า ดูดิมันดูเละ
กูมีไดมอนด์ยังวะ
ล่วงแล้ว
ไม่ พี่ประโยชน์หนูไม่ช่วย
ไม่ได้แล้ว
มีอะไรบ้าง
ขอเตียงนอน2 เตียง ไปหมดแล้ว
ไป ไป ไปเลย
ไม่เป็นไร ไอเตียงนอนเรากู้ใหม่ได้ใช่ล่ะ pickaxe อะ cobblestone นี่คน4 อันแล้วก็ เยอะ เสียหายเยอะมาก รูปป้ายภาพติด ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาจากวัวเห็ดได้ แต่ sapling ต้นไม้อะ หายไปสรุปคือ เราไม่มีต้นไม้อีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเรายัง <laughs> โอ้โหย เกิดอะไรขึ้นเนาะ
ต้องมาเจริญงอกงามใหม่
อุ้ยเอาก๋วยเตี๋ยวแตกแล้วเนี่ย
เว้ยแบบผมจะหมดเลยหมดเลย
อ้าว รีบไปชาร์จเร็ว
หมดเลยยังเหลือ15%
ใครชั่ว โธ่เอ้ยไอ้โง่ใครแม่งโคตรโง่เลย
เขา บอกว่าปีหน้าจะสิ้นโลกให้
เฮ้ย เกือบล่วง <laughs> ขาสั้น
คุณโยเวลาสิ้นโลกคุณโยจะทำอะไรมั่ง
ฮะ
เวลา วันสิ้นโลกคุณโยจะทำอะไรมั่ง
ส้วมแตก
ฮะ อะไรนะ
<laughs> กินเหมือนส้วมแตก ใช่ได้กินนะ
โคตรเหม็นเลย
ใช้มือนี่แหละอะ โอ้โห ของเขิงนะฮะหายหมดนะฮะ
อ้ายเตี๋ยวเตก
เฮ้ย เสกวัวอย่าฆ่าวัวนะ
ไหนอะ
เหลือวัวไว้อย่าให้มันตกด้วยอย่าเพิ่งเสกเอ้ยจะเสกทำไม
มันอยู่ครบเลยเสกไปเลยเรื่องอยู่คู่เลย
อ๋อแล้วใครมันแล้วมันมาได้ไง
เว้ยมันอยู่ครบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า
ต้องเสกมาดิ
<laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ อ่ะนะถ้าคุณคิดว่าผมขำกันได้ไงอ่ะคุณตูนลองดิ อ่ะลองเสกลองเสกลองเสก อ่ะลองเสกวัวมา อ่ะ
มันมีไข่อยู่5 อันนะครับ อันนี้เหลือแค่สี่อันคิดเนี้ย
คือไข่เนี่ยผมไม่ได้ปรับเป็นครีเอทีฟแล้วโกงมานะครับแต่ว่าไอเห็นในไอพีระมิดไหมนั่นแหละฮะผมไปเก็บกันมาครับในพีระมิดจะมีนี่ฮะเนี่ย ในพีระมิดก็จะมี
ใช้ไม่มีวันหมดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ในพีระมิด ใน PDB ก็จะมีไข่มันจะมีไข่พวกซอมบี้5อันไข่หมูไข่ไก่ไข่อะไรเงี้ย5อันนะฮะ จริงๆครับไม่ได้โกหกสามารถได้ให้ฟ้าผ่าตายนะครับ
บิว
บางคนจะคิดว่าว้ายมันปรับเป็นครีเอทีฟแล้วก็โกงมาหน้าด้านๆไอ้หน้าด้าน แต่ไม่ใช่นะครับ
อ๋อนัดได้จุดไม่ติดครับ
เดี๋ยว เหล็ก9อันหล่นลงมาหมดเลย
ไอ เอ้ย
อย่างนี้ต้องฆ่าวัวเจ็บใจเฮ้ยหมาจะเสกวัวทำไมฆ่าวัวให้หมดเดี๋ยวหมาผมตายโอ้โหลูกรักพ่อ อย่าเดี๋ยวหมาผมตายนะครับ
ต้อง ทำเสียชื่อเสียงหมด อุตส่าห์ขุดมา
ยังไม่มีชื่อเสียงเลย
นั่นอ่าน
ฮะ
พวกในเฟซพวกอะไรนะบอกว่า กดเลข5อีก5รออีก5ทีกูจะดังเห็นดังเฮียอะไรเลย
ก็ไม่ได้ดังก็มันหลอกมันก็อยากได้ไลค์มันจะเอาไลค์ไปกินข้าวก่อน
แน่ๆไอ้พวกอะไรวะโอ้มันกำลังตามถ่ายรูปแชะ กดอะไรเป็นกำลังใจพ่อดูด้วยนะคะนี่
เอาเวลาให้ป้อนข้าว พ่อจะตาย ลูกแป๊บหนึ่งสิพ่อหนูกำลังโพสภาพ
อาย
ตายพ่อตายแล้วครับคุณผู้ชม
เย้
แม่งก็ยังจะ อยู่พวกนี้เนาะ
กำลังจันมาก
อลังการ ไม่รู้ว่าทำกันไปได้ไง
ผมจะเละอีกแล้วผมจะเละอีกแล้วผมเอาทอนมาดิ
แต่เราเหลือเตียงนอนอยู่หนึ่งอัน
เฮ้ยแกะผมมีแกะ
ผมมีแกะเหรอ
มี
เดี๋ยวขอ ดับก่อน
แต่แกะอยู่สีชมพูหรือสีดำวะ
แกะเลย
เนี่ย
จะฆ่า ขออภัยนะเจ้าแกะงูนี่เอามาอีกสองตัว เอ้ยตวง
ไป
นี่แน่คนเหมือนกันก็ทำเตียงนอนได้เอ้ยพอแล้ว
ทอด
อ่ะวัวเข้านรกไป ไปแล้วดันวัวเข้านรก
เดี๋ยวผมไปฆ่ามัน
เข้าวัว ปั๊มเนื้อครับปั๊มเนื้อ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ขอย้ำอีกทีนะฮะไอ้ไข่ที่เราเห็นกันเนี่ยมันผมไม่ได้ไปขี้โกงมาจริงๆนะครับแต่ว่าเขามีให้นะตรงทะเลทรายมันจะมีกล่องสมบัติอยู่ ผมไปหยิบกันมา
ไม่ใช่ผมนี่ผมพาไปดูเลยครับนี่ที่ผมไป
ไม่รู้ว่าอัดคลิปกันไปหรือยังฮะ
คุณโยมมานี่มาหมุก
ไม่ใช่หมา
นี่ครับที่ผมนี่ทำมาเองนี่ครับนี่ผมไปทำมาดูดิ ทีนี้ผมมันไม่เกิดแล้วครับนี่
นี่ฮะผมก็เอาลาวาวางดักไว้
นี่กล่องอยู่ตรงกลางครับที่ผมละวางไว้ตรงนี้ นี่ครับตรงเนี้ย
กล่องมันอยู่ตรงลาวาฮะแต่เราเอ้ยมีแกะอยู่นี้ด้วยเหรอเอาไข่แกะไปวางไว้ในนั้นทำไมจะทำเป็น spawn monster
เอาเหรอ
เฮ้ยมีพวก monster อะไรอยู่ในกล่องปะไข่อะ
มี
มีอะไรบ้างเดี๋ยว
จะอยู่ในกล่องที่บ้านมี
ขอไปดูก่อน โอเค ผมขอไปดูก่อนนะครับ คุณตูนฮะ แต่คุณตูนต้องถึงบ้านเร็วแบบเร็วๆให้คนดูหน่อยสิ
ได้เลย
แบบไม่ต้องข้ามสะพาน
เย้ถึงบ้านเร็ว
<laughs> แล้วของอ่ะ
อยู่ครบ
โอ้ยเคยช่วยหน่อยคือมันเป็นบั๊กอะไรของเกมก็ไม่รู้อ่ะคือมันแบบคุณตูนตายแล้วของอยู่ครบอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะมี spawn pig ซอมบี้ใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ อยู่ที่พี่ยศหมดเลย
spider chicken ไม่มีอยู่แค่เนี้ยแต่เรามี spawn slime เว้ย เดี๋ยวเราไป spawn ก่อนนะเพราะ slime นี่หายากมาก
เฮ้ยผมไปเกาะนั้นได้ทันใจมากว้ายว้ายว้ายตายตาย
เฮ้ยโดนลาวาเผาก็ล่วงของก็
ฮ่ายโล่งอก
เหรอ โอเค
ดีนะนี่มีน้ำอยู่นี่ไม่มีน้ำเลยโอ้โหกระมังถังแตกหมด
โอเคโอ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้มี spawn skeleton spawn spider อ่ะ spawn slime
แล้ว ก็สปา อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วคุณโยครับ ผมจะเผาวันพรุ่งนี้ครับสวดพิธรรมหนึ่งคืนไม่ต้องแล้วไม่ต้องสวดแล้ว
ส่วนอภิธรรมหนึ่งคืน โอเคครับแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะวันนี้เราก็แค่มาอันนี้นี่หน่อยนะครับก็ มาแค่อะไรดี ก็มาแค่แบบ ขยายเกาะอะไรให้ดูกันนะฮะให้ดูว่าเราทำอะไรกันไปได้ไหนแล้วนะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำอะไรกันดีครับคุณตูน ขยายเกาะให้ใหญ่กว่านี้นะฮะแล้วก็ทำฟาร์มด้วย
ใช่ใช่ถึงบ้านเร็วกว่า
นะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะ
เฮ้ยบอล